มื้อนี้มาปากอีพออีแม่ชาวจังหวัดอำเภอหนองสองห้องสุขุสุคนจังหวัดขอนแก่นพี่น้องกราบขอบพระคุณหลายๆมือนี้โอตารับขับตานอนมาซอยเชียเอาป่ะนี่รอบนี้ยกแหลกแหกมานบ่หันได้เบาหลายใหญ่ห่างขึ้นห่านสูงลงห่านต่ำสิ่งที่สีลืมไปบ่ได้นั่นก็คือการไหว้อ่อย่อคู่ระลึกหาคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาไงสกรรอบนี้ขอนำอายนำไส้นาหานาเวทีผู้มักเต้นมักยาวรอบนี้จะเข้าสกรเนาะเปิดโอกาสให้ยาเถ่าเฮาปังล่ำสกรบัดที่นี่พี่น้อง โอละนอ เช็ค สัญญาณบ่ดีบ่อาจารย์ ว่าแม่นคืนหลายโพดตี เอาละนี่ว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วอันนี้ผู้ข้าขอไหว้หาคุณพระแก้วสามประการได้แก่ยังได้แก่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรียกว่ากูกูสันโทวะโกนาคามโนกัสสโปโคตาโมสีเอสีสีอาเลียเมตโย ล้วนแต่หนอพุทโธจงมาโปกมาคุ้มจงมาโปกมาบัง ให้มากัง มันเลี่ยมเอ้ยมาเทียม ไป โอ้ยละนอ ฮนวน เอ้ย เอาเด้อขันสาทุนเด้อข้าจากน้องมือน้อมท่าน้อมก่อนก้อยกล่าวมาสู้จองนางงามงาผู้สีลำขอเริ่มแม่ขอให้ได้ถูกกำใดถูกกำไปนำลำเล่นเหลียวให้เปียวปานลุ่มเลือนไหลยากาคังสิวังเห็นฟอดสวรรค์เด้คนว่าคุณนั่นดือคุณละอีสวนเจ้าลายมาคุ้มเลื่อมชันขอลายได้ทุกฉันจะแปรปันแนวใดอีกตอนหนึ่งคุณละบาไตทั้งสามจะสู้เลยนั่งนองให้ต้นโตกับปัญญาที่สีแก่งยามดื่มแม่ยามลาผู้ข้าสันแดงให้เป็นคือของน้องลองไว้อะไรนี่อีกกับกำฝ่ายกี่ไปคุณเมงอาโปอุลวาโยเตโชหมูลมไปนามมีมนมาคำไปอาคมเขาสิใส่ยามดื่มแม่สิไก่กาบแก่เสียงจนดังฝนอีกตอนหนึ่งกับทั้งองค์เอกตนตาดสองมาคันโอละหะสัมมาปะทะมาเต่าให้ปั่นหน้าขาปะไหนพุ่งแน่นอังคุณพาส่งมูนั้นให้มาห้อยอยู่นำออไลได้ถูกกันไปถูกซ้ำคำจาคุณละพาอินพาผมจมน้ำลำลองมาของมาคุมมากุมจันเดพ่อแม่พี่น้องกับมาปองยันนีคุณพาสีไตรแก้วอันแนวดีสีสองมาละสนองเหลื่อมกุมมากุมไว้สุนทางสุนทางยังมีบอนข้างมีบอนข้างไปข้าปองมันเป็นไหนนั่นเลยเอามาสู่หมอแค้นกอมกันเด้อเจ้าสิพาเจ้าเขาพาเจ้าเขาไฟพาน้อมดันป่าหมอแค้นเอ้ยอาสาสิพายอย่างเดินสิพายอย่างเดิน เอาละนี่กรุณาไว้ก่อนละพี่น้องทั้งหลายแล้วคือเดี๋ยวนี้เปรียบแล้วคือหนังกำลังเริ่มใจละครการออกฉากนักลำดีฝีปากลืมโอสองสามมาเด้อแม่มาตัวเคยสนามกำลังเตรียมเท่าโนวีดบ่ทันเป่าให้เครื่องสัญญาณเสียงกำลังพ่วมงานหูของบ่ทันหอนตั้งละสติไว้ก่อนอดกันยาวเดียวสเลดกำลังเหนียวก็ป้อมฝืดพอละพี่น้องก็จะคืดหวนอกหอนใจแม่นตั้งใดแม่นตั้งใดเว้นลายังมากแต่แข่งมาพร้อมมาพอตั้งละว่าหมอเอิญว่าหมอไปลำดีซื้อกองจังมีแม่ซอยละมอนดับบอนดีหากลำบอดีจังได้เพิ่นอีสายาเอ้ยยาเฮ็ดจังไหนเพิ่นละสิสาหัวไม่ลำก่อนอดไว้เถาะเดินละแม่ละความนอนไปขึ้นเดี๋ยวสอดเศร้า สอดเศร้า สอดเศร้าเสียไอ้ผู้เจ้าถึงมุกถึงใจได้บ่ทันได้ไปเริ่มลำทำทาต้องแบบนี้ก่อนละอันค่อยรูปค่อยข้ามค่อยข้ามค่อยข้ามหมอเรื่องแม่บ่ละแม่ลูกมาตามไปถึงตังพวดพาดต้องมีโบสแม่นละมีบาดมีบักมีตอนมีเด้อยาบ่อดทางก็ละทองมาเต็มนางมาละมาสองคนมีไปลำดีเดิงกูบวงอันแล้วเจ้าหงจะดูตา โดดินแล้วสุภการอยู่คนละทินบ้านอันคนละสำนักศิษย์นั่นเดินนะเนอลงเออคนละอาตาละสร้างสอนความรู้ผู้เพิ่นสอนแม่นบอกให้ผู้ใดเด้อตามสร้างบดีกะบางลงอ่านสร้างตาม กองเสียทางผีมาคือเสียมวยแท้แม่ พอดีกันบ่แม่หุ่นพอดีกันบ่ หมอลำปลายไส้ผู้ดีบ่ขั้นผู้ดีขอเสียงหน่อย หมอลำปลายยิ่งได้แม่ผู้ดีบ่ขั้นผู้ดีขอเสียงหน่อย ห้องเอาเองก็ได้ตัว อ่ะพี่หมอแคนรับแขกโอ้ยรับติ๊บน้อย จาก FC หมอแคนตาดีๆนะหมอแคนก็ได้เยอะสลับตาเป้าหลายถอบว่ามันหมีกินเพิงก็ได้
พี่น้องเขาแหงหลาย
พี่น้องเฮามือนี่มาเป็นกำลังอกกำลังใจเอามานี่พี่น้องเพิ่นว่ายกแรกแหกมานเพิ่นว่าไหวอ่อนยอคู่ศิษย์มีพอก็มีคู่กีกับปูต้องมีวาดปูสานให้มีเหลี่ยมมีลายเป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำเพิ่นว่าคืนหานไม่ใส่ยาบ่ทันเต็มจะต้องระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เป็นหลักการธรรมดาเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังก็ต้องเฮ็ดตามเฮ็ดดอกแม่ขีดหยังก็ต้องขีดตามคองเฮ็ดตามห้อยปลาว่าตามห้อยปูเห็นห้อยพอให้กลมสู่เห็นห้อยคู่ให้กลมกราบถ้าศิษย์ผู้ใดลบชาติประมาทคุณเพิ่นว่าสิล้ำตั้งแต่นี้ไปจนหอดมือตายกับบ่ดีบ่ดังไปได้หลังจากไหวอ้อย่อคู่แล้ว10 นิ้วน้อยๆของผู้ข้าสาวหมอลำนัตยาเสียงทองเนี่ย <laughs> สั้นตัวแม่ยืนอยู่ใกล้ผู้คนอันผู้ดีผู้รอนี่มันก็เป็นจังสี่ตัว นัตยาสายลมเย็นวาสิวาจังสี่
อันนี้บ่ได้ถือว่าเว่าผิดได้อาจารย์ป่อน คะแนนเต็มร้อยคู่ให้120ไปเลย เงินรับมานี้มีเท่าไรก็จะได้ยกให้นัตยาเสียงทองไปเหมือนฉันตัว แม่นบ่ครับแม่จอยแม่จอยเสียงทอง
กับพ่อเมาอยู่เด้อล่ะเนาะอย่าว่าบ่ได้ว่าเด้อมาจับมือกันไว้มา สัมพันธ์ทำไมตีกันไว้กับพี่ไพบูลย์เสียงทอง เอาบ่มาจำติ นี่เอามาให้น้องยืมเนี่ยนะ มาข้อวางแท้ขอบคุณค่ะที่รักค่ะ
เขาว่าได้
แน่พัดว่าอีกแล้ว ขอบคุณค่ะป้าด ขอบคุณอาม่า ของคุณพี่ไพบูลย์ด้วยนะคะถือบ่แพงอาม่านี่ขอแดงไว้ก่อนผู้ดีผู้ดีตัวจริงเห็นตั้งแต่อยู่ในโทรศัพท์ อยู่ในโทรศัพท์ก็ว่าผู้ดีแล้วอาม่าขามปลอมของเฮาตัวจริงผู้ดีคักก็ในโทรศัพท์อีกยังวะยังวะขอบคุณนะคะอาม่าเสียงทองแน่สมาสิเสียงทองหลายแท้เดินเนี่ย อันนี้เมียน้อยเมียใหญ่สันติโอ้ยตีโอ้ เบาออกอากาศบ่ได้มื้อนี้เพิ่นไล่โชด เอาบัดนี้มือนี้พี่น้องของเฮากับคงสิฮู้จักดีกันแล้วว่ามือนี้เป็นงานหยังบุญหยังเป็นงานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาซึ่งแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่หมิว สอนนอกคุณพ่อบุญมานาดีพร้อมด้วยหลวงพ่อนายสุ อ่านไว้จังไรไอ้สุธิจิตโตของเฮาเต ผู้ได้ลมสหายไตเสจากไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าไปแล้วญาติพี่น้องสุขูสุคนมือนี้ได้สร้างนำกระทำบุญหาอุทิศไปให้ด้วยจิตใจอันเป็นห่วงเคยเป็นโพมกวงโพไม้ว่าในสูง เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตมือนี้ได้ร่วมลบปบมือพร้อมด้วยบวชลูกไส้บวชหลานไส้ให้เป็นสงฆ์นั่นก็คือนาคนายตะวัน อ่านว่าจังไดเนาะไอ ชาทะวงติ แม่นบ่นี่ ชาโอชาภูสระอูตินี่โอชาภูวงของเฮาอันนี้ผู้บวชเรียนเขียนอ่าน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาซึ่งแด่ดวงวิญญาณของคุณแม่หมิวพร้อมด้วยคุณพ่อ บุญมาพร้อมด้วยพระนายของเฮาผู้ได้ลมสหายไต่เสจากไปสู่ปโลโลกเบื้องหน้าดับขันหาปล่อยว่างเจ้าภาพของเฮากะมีหลายผู้หลายคนไอพีไพบูลย์นั่นกะอ่านไล่น้ำไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องคะ อยากหลายอันหลายแนวซัวสิจัดการจัดงานได้แต่ละอันแต่ละอย่างเสียงปรบมือสวดๆเป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าภาพเฮาแน่ค่ะ โยโย่ยิงยิงคิดเงินขอให้ได้เงินไหลนองเด้อแม่เด้อคิดทองขอให้ได้ทองไหลมานอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้เจ้าได้แก้วมานี่โชดร่ำร่ำรวยรวยหากเจ้าภาพของเรานั่นรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุค่ะพี่น้อง เอารอบนี้
มี
จ้า
ไล่สดบันทึกการแสดงสด จัดให้เจ้าภาพพิเศษโดยทีมงานบ้านเสียงทองเดอะซีรีส์ GM สตูดิโอ เข้าไปเฟซบุ๊กไพบูลย์เสียงทองซอยกันแช่เด้อคณะเจ้าภาพอยู่เมืองนอกเมืองหน้าสิได้เบิ่งมาป้าจอยมาฟ้อนหน้างานบอสนะ ฝากแชร์ฝากแชร์นะครับขอบคุณครับ
เขาไปมองช่องทางใดก่อน
Facebook ไพบูลย์เสียงทอง
เพจเฟซบุ๊กไพบูลย์เสียงทองเมื่อนี้มีไลฟ์สดไปแช่ ซอยกันแช่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าหมอลำสีดีใดกะย้อนผู้ฟังหมอลำสีดังใดกับเพราะว่าเปิดเครื่องแห้งหากขาดแรงเชียร์แรงใจพ่อแม่พี่น้องหมอลำย่อมสีดีสีดังไปบ่ได้บัดนี้หันหาคู่ต่อสู้ของเจ้าของคุณพี่ไพบูลย์เสียงทองน้องนัตยาขอเกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวจักน้อยเกี่ยวเพราะเป็นสังเขปบ่อยากเกี่ยวหลายดอกมันสีไม้ยากมันสีหลงมักเพิ่นสันดอกแม่เอาพี่ปอนเกี่ยวหมอลำปลายไส้เบิ่งดู ให้น้องนาตยานี่ขอไก่ในเด้อ ขอไก่พี่ไพบูลย์ในเด้อ ฮะ สาวสายแข็งอยู่ทั้งไหนขอเสียงหน่อย ได้พี่น้องสายอ่อนเขาอยู่ทั้งไหนล่ะ ป้าดนางอยู่ทั้งกลางตัวนี่แม่ อานาตยาขอเกี่ยวไอพี่ไพบูลย์ในเด้อแม่เด้อ เอาเด้อกะบังเด้ออมลมปิวเหี่ยวงาสะเดคนที่ไม่เห็นใจปะปุสินนาดังทองเหตุดังใดนี่ข้าแม่นแล้วน้องแม่นแล้วน้องสิได้ห่วมคนสวยขันมวยผมดำขันมวยผมดำนี่ดังเท่าได้นำละโปงามงามแท้คือแพ้ภายหุ่มงามงามแท้คือแพ้ภายหุ่มบุญของนางบอกประสงค์ในไหนดีพี่หมอลำละสิบ่อยากเกือบ่อยากเออเบิ่งปิ่นยังอันเดอใจสั่งว่านางเป็นคนดำนี่กับกาคาแลนางขอยืมเว้าจากคืนในเด้อพี่สะเดคนเลยดวงนั้นลาเจ้าผู้ดวงดอกไม้สิไปซ้ำผู้จังใดเลือนั้นละเลือนั้นละละแห้งคิดอยากได้คิดอยากได้จนใจค่อยเอาพี่หมอลำหมอลำคันพี่หำรอข้าตัวนางเศร้าว่าสิตาท่าบางนางไปว่าถึงห้วยสัตว์ซิวปิวแกนแลนเดนนอ เดนนอผู้แลนลัดหน้าขาใส่พอตามแนวคนถูกละสิสมสายสร้อยพ้อยนี่มหายากปากก้าวใจว่าอยากได้ทั้งไห้ไม่เอาสาวนางนองขาสีดันดันดินดันดันดินดินดันแต่ดำใจเศร้าบ่มองทั้งหูพองและผู้นาน้อยชายเอ๋ยชายบ่เดินไปภายถนนเทียมเฮียนให้แม่น้องได้ลำตะเวนคำมอดและข้าปานนี้บ่เห็นบ่เห็นข้าปานนี้บ่เห็น